ต่อมาก็จะเป็นดันมังกรนะครับ เดี๋ยวผมจะ test damage ระดับโนวิดให้ดูนะครับ ปึ๊บชั้นมังกร ตู้มจะอยู่ที่สามล้านสามนะครับ สามล้านสามนะครับ อ่าจะเป็นชั้นสองฮะ ปึ๊บจะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้านะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ROMClassic ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอาชีพ Genetic สายวุ้นกันนะครับ ว่าตั้งแต่คลาส Merchant เนี่ยไปจนถึงคลาส Genetic เนี่ยมีวิธีการฟาร์มยังไง หรือว่าล่าบอสยังไง และบิวของสายวุ้นยังไงให้ได้แรงที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากเพื่อนๆกดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับ ก็สำหรับคลาสแรกนะครับก็คือคลาส Merchant นะครับ ในการฟาร์มเนี่ยผมก็แนะนำให้อัพ skill คลาส Attack ไว้ skill แรกเลยครับ ก็คือลงไป สิบ เลยครับ skill ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skill ตะโกนนะครับ เพื่อเพิ่ม strength เพื่อให้ damage ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อ่าต่อมาเราก็จะลงเป็น skill นี้ครับ เมื่อเราฆ่า monster เนี่ยเราจะได้เซนีเพิ่มขึ้นนะครับอ่าก็ลงไปเลย สิบ ส่วนแต้มที่เหลือเนี่ยเราก็จะลงเป็น ดี ซี ไว้ ห้า นะครับอ่าแล้วก็ โอ ซี ไว้สัก ห้า นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลาส Merchant เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ ก็กด save ไปฮะ ต่อมาก็จะเป็นคลาส Alchemist นะครับ ซึ่งคลาส Alchemist เนี่ยเราจะเริ่มมี damage ในการฟาร์มที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราสามารถเรียกโฮมุนมาช่วยฟาร์มได้นะครับ อ่า ก็คือ skill นี้นะครับ ซึ่งถ้าเราอัพถึงเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเรียกได้แค่ลีฟนะครับ ส่วนเลเวลสองเนี่ยจะเรียกน้องแกะนะครับ เลเวลสามก็จะเป็นวุ้นนะครับที่เราจะเล่นในวันนี้ แล้วก็เลเวลสี่เนี่ยจะเป็นแมวนะครับ อ่า เราก็เอาไว้แค่สามนะครับว่าเราจะเล่นวุ้นปุ๊บ อ่าเราก็มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเรียกวุ้นนี้นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆอัพ skill โฮมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาทำการ set skill โฮมูลของวุ้นของเราก่อนนะครับ อ่า ซึ่งการ set skill โฮมูลเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปไม้กางเขนนี่นะครับ ไหนกดมาครับ ซึ่งวุ้นเนี่ยจะอยู่เป็นตัวที่สี่นะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยวุ้นของเราก็จะมีเพียงสาม skill นะครับ ก็คือ skill นี้ครับ ที่วุ้นเนี่ยจะทำ damage ทั้งหมดสามธาตุนะครับ ก็คือ Fireball ก็คือธาตุไฟครับ Cool Ball ก็คือธาตุน้ำครับ Lightning Ball ก็คือธาตุลมนะครับ ซึ่ง damage ของวุ้นเนี่ยจะอยู่ที่ M Attack คูณ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยอัพ skill นี้เต็มไปก่อนเลยนะครับ ต่อมาเนี่ย skill ที่ผมแนะนำก็คือ skill นี้ครับ Bio Explosion ครับ ก็คือ skill นี้จะสามารถทำ damage เอ โอ อี ได้นะครับ ซึ่งเป็น damage DoT อยู่ที่ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลเวลห้านะครับ ทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนๆอัพ skill นี้ตามมานะครับ เพราะว่า skill เนี้ยจะช่วยให้เราเคลียร์ลูกน้องบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ใช้ skill เคลียร์ลูกน้องบอสเนี่ยจะมีโอกาสที่วุ้นของเราเนี่ยใช้ skill นี้ใส่ลูกน้องบอสได้นะครับ ซึ่งถ้าหาก skill เนี้ย ไม่ใช้ไม่ใช้โดนบอสเนี่ยมันจะทำให้เราปิดบอสได้ช้าลงนะครับ เพราะว่า damage หลักของเราจริงๆเนี่ยมาจาก skill นี้นะครับ เราจึงจำเป็นจะต้อง ใช้ skill นี้ด้วยนะครับในการเคลียร์ลูกน้องบอสนะครับ อ่าเวลาฟาร์มก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเซตสกิลด้วยนะครับ ก็คือใช้สกิลนี้สกิลเดียวนะครับ อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆจะไปล่าบอสเนี่ยก็อย่าลืมเอาสกิล Bio Expansion เนี่ยเข้ามาใส่ช่อง auto ด้วยนะครับ เพื่อช่วยในการเคลียร์มอนนะครับ หลังจากที่เราเซตเสร็จแล้วก็ไปอัพสกิลกันต่อนะครับ ซึ่งสกิลต่อมาเนี่ยที่ผมแนะนำให้อัพก็คือสกิลนี้ครับ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยชุบชีวิตโฮมุนได้นะครับเผื่อโฮมุนเราตายขึ้นมาครับ ก็ลงไปที่ สี่ เลยครับ แล้วต่อมาเนี่ยจะเป็นสกิลนี้นะครับโฮมุนครุสนี่นะครับ ซึ่งให้เราอัพเต็มไปเลยครับ ซึ่งอัพเต็มเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยเพิ่ม M Attack ของวุ้นได้อยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม Def เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย นะครับ จะทำให้วุ้นของเราตีแรงแล้วก็ถึกขึ้นนะครับ สกิลต่อมานะครับที่ผมแนะนำให้อัพนะครับก็คือสกิลนี้ครับ ซึ่งสกิลเนี่ยจะทำการโอน stat ของเราเนี่ยที่เป็น เอ ที เค และ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยโอนให้วุ้นนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถอัพเต็มได้เลยครับ อ่า ต่อมาเนี่ยเราก็จะอัพสกิลปาไข่ไว้แค่หนึ่งนะครับ ซึ่งสกิลปาไข่เนี่ยที่ผมอัพไว้แค่หนึ่งก็เพราะว่าผมอะต้องการที่จะใช้เพื่อเป็นการล็อกเป้าให้โฮมุนของเราวิ่งไปตีนะครับ ซึ่งระยะของมันเนี่ยอยู่ที่ หก เมตรครับ อ่า แล้วทำไมผมถึงไม่ใช้สกิลปาไข่ช่วยทำ damage นะครับ ก็เพราะว่าพอเราเล่นใส่โฮมุนคุดเนี่ยจะมีการโอนค่า เอ ที เค ไปให้ใช่ไหมครับ มันจะทำให้ เอ ที เค ของตัวเราน้อยครับ แล้วตัวคูณของสกิลเนี่ยเป็น เอ ที เค ครับ ผมจึงมองว่าเออ ไหนๆก็ทำอะไรไม่ได้แล้วผมก็เลยอัพไปแค่หนึ่งแล้วกันเพื่อ ใช้ล็อกเป้าโฮมุนก็พอครับ สกิลต่อมานะครับผมก็จะลงเป็น Axe Hammer นะครับ ก็คือเราถือ ขวานหรือกระบองเนี่ยจะช่วยเพิ่ม เอ ที เค อยู่ที่ หก นะครับ ก็อัพไปครับ พอดีว่าแต้มมันเหลือครับ อ่า แล้วต่อมาเนี่ยผมก็จะลงเป็น โอ ซี นะครับ ไว้ห้าครับ เพื่อเราขายของเนี่ยเราก็ได้เซนีที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ดี ซี ครับเผื่อเราซื้อของครับ อ่าสำหรับ job Alchemist เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นคลาส Alchemist นะครับ ซึ่งคลาส Alchemist เนี่ยสกิลแรกผมแนะนำให้อัพเป็นสกิลนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าสกิลเนี่ยจะช่วยให้วุ้นของเราเนี่ยมี M Attack ที่เพิ่มขึ้น อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Damage Reduct เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า level สิบ นะ อ่า เห็นไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สกิลต่อมาครับก็เป็นสกิลนี้ครับ Super Light ครับ ซึ่งทุกวิทของเราเนี่ยจะเพิ่ม M Attack ให้วุ้นของเรานะครับ ห้า หน่วยนะครับที่ level ห้า อ่า ดังนั้นเนี่ย status ของ Genetic เนี่ยก็จะต้องมีวิทห้อยตามไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้วุ้นของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ พอในช่วงของ Creator เนี่ยที่เราอัพสกิลของสองสกิลนี้เต็มแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถล่าบอสได้ชิวๆแล้วนะครับ เพราะว่า damage วุ้นของเราเนี่ยก็จะแรงมากๆนะครับอ่าส่วน job ที่เหลือเนี่ยผมแนะนำให้อัพเป็น Hell Pants ไว้สักหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่า ให้ตัวของเราเนี่ยทำ damage ได้ต่อเนื่องนะครับวุ้นเราก็จะได้ตีตลอดนะครับอ่าต่อมาก็เราก็จะลงเป็นสกิลนี้ครับ ลงไปสิบเลยครับ เพื่อที่จะเอา int สิบนะครับ เพิ่ม damage เวทในตัวเรานะ หลังจากนั้นก็มาอัพ Hell Pants ให้ครบสิบนะครับ แต้มมันเหลือครับ อ่า แล้วก็ลงเป็นสกิลนี้ก็ได้ครับ ไปห้าเลยครับ อืม อันนี้ก็คือจะปลด job แล้วนะครับ ต่อมาในช่วงกด job นะครับคือ skill แรกที่เราจะลงเลยก็คือนี่ skill นี้ครับ อ่าเมื่อเราลงเนี่ย โฮมุนของเราก็จะได้ M Attack เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มาลง skill นี้ครับที่โอน stat เพิ่มเติมครับ ลงไปเลยครับเต็ม ยี่สิบ ต่อมาเนี่ยก็จะลงเป็น Axe Hammer นะครับ ลงไป ยี่สิบ ครับ แล้วก็ลงเป็นตะโกนอีก ห้า นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น status ทั้งหมดของตั้งแต่ Merchant ถึง Genetic นะครับ เพื่อนๆก็สามารถอัพตามผมได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปปรับแต่งอะไรตรงไหนก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่า job เนี่ยมันค่อนข้างเหลือเยอะเลยครับ อ่า ก็ตามนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการอัพ rune ในช่วง Merchant ถึง Creator นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาตรงที่จุดมุมขวาบนสุดนะครับ อ่า เราก็จะเจอ rune อยู่ สี่ เม็ดนี้นะครับ ก็คือเม็ดนี้ ก็เม็ดนี้ เม็ดนี้ เม็ดนี้นะครับ ซึ่งความสามารถของ สี่ rune เม็ดเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถเลือกธาตุ skill ของวุ้นของเราได้นะครับ อ่า มาดูกันครับ เลือกธาตุยังไงก็ให้เพื่อนๆมาตรงที่ skill วุ้นนะครับ อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นเนี่ยมีการเปิดใช้ rune นะครับ ให้เพื่อนติ๊กไปแล้วก็เลือกธาตุได้นะครับ ว่าเราจะใช้ธาตุไฟหรือว่าธาตุน้ำโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งโฮมุนอ่ะจะใช้ skill ธาตุนั้นๆเลยนะครับ เช่นเราไป ยิงออกออกฮีโร่อย่างเงี้ยที่เป็นธาตุดินใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถใช้เลือกเป็น Fire Bolt อย่างเดียวก็ได้ครับ ซึ่งการเลือกธาตุอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราปิด monster หรือว่าปิดบอสเนี่ยได้ไวขึ้นมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่มี rune เหลือนะครับ ก็สามารถอัพ rune ตามนี้ได้นะครับ ซึ่ง rune เนี่ยที่ผมแนะนำก็คือ rune การเพิ่ม skill การอัพ skill ของโฮมุนนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนลงมาครับ นี่ก็จะเจอครับโฮมุนโฮมุนคุส skill นะครับ หรือว่าเพื่อนๆหาไม่เจอเนี่ยก็ให้เลือกดูได้นะครับ อ่า จะเป็นอันนี้ครับ โฮมุนคูส skill อ่านี่ครับ ก็มีอยู่หลายจุดมากเลยครับว่าให้เพื่อนๆเลือกอัพได้ครับ ตาม rune เฟืองที่เพื่อนเหลือ ก็สำหรับ status นะครับ ก็ให้ลงไปที่ Int ก่อนเลยครับ ก็พยายามเฉลี่ยเฉลี่ยให้ Int กับ Vit เนี่ยพยายามเท่ากันนะครับ เพราะว่า skill ของ Genetic เนี่ยก็จะมี เปลี่ยนจากค่า Vit เนี่ยให้เป็น Attack ด้วยนะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะนับอัพ Int นำไปสักสิบนะครับ แล้วก็ ค่อยๆอัพ Vit ตามนะครับ เพราะว่าการอัพ Vit เนี่ยจะทำให้เราล่า เอ็ม วี พี หรือว่า Mini Boss ได้ง่ายขึ้นเลยครับ เพราะว่าเลือดเราก็จะมีการเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตาม Vit ที่เรามี ก็สำหรับ status ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการ build item นะครับ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ย เราก็จะเป็นคาถาของวุ้นนี้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งคาถาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตอนเปลี่ยนคลาสนะครับ ซึ่งคาถาเนี่ยความสามารถของมันก็คือจะช่วยให้ damage skill วุ้นเนี่ยแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แล้วก็ทุกตีบวกเนี่ยจะเพิ่มความสามารถเนี่ยแรงขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมเคยลอง test ตอนผมใช้ สาม แดงกับบวกเจ็ดเนี่ย damage ต่างกันไม่เท่าไหร่เองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆบวกตามเท่าที่ไหวนะครับอ่า damage มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แล้วก็สามารถอัพเป็นสองขีดได้นะครับทำให้ skill damage เนี่ยแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาจะเป็นสำหรับของฝั่งขวานะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากตีบอสเนี่ยผมแนะนำให้เป็นหมวกม้าขาวนะครับ แล้วก็ส่วนกาชาเนี่ย ก็ใส่ได้ตามปกติเลยครับว่าจะมีของ patch ไหนมาตบ patch ไหนนะครับอ่าสำหรับ patch ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากตีบอสนะครับ แล้วก็ปากเพนครับ แล้วก็ปีกกลางพรนี้นะครับ ส่วนหางเนี่ยก็จะเป็นหางนี้ครับ ซึ่งได้จากการประมูลหรือว่าการตี mini boss ตัวนี้นะครับ ซึ่งความสามารถของหางเนี่ยก็จะช่วยให้ damage ธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟเนี่ยแรงขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมีผลต่อ skill วุ้นทุก skill เลยนะครับ สำหรับของฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็แนะนำให้ใส่เป็นอุปกรณ์จากการลงดันปกติเลยครับ โดยโล่เนี่ยให้เลือกเป็นเจาะเกราะนะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยจะเป็น M Damage นะครับ ส่วนมัฟเนี่ยก็จะเป็นเจาะเกราะเหมือนกันครับ ส่วนเท้าเนี่ยก็จะเป็น Attack และ M เอ ที เค นะครับ อ่าส่วน ประดับนะครับก็จะเป็นเจาะเกราะทั้งสองวงเลยนะครับ อ่าแล้วก็ จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากให้ตอนที่ class เป็น creator เนี่ยอยากให้วุ้นของเราแรงๆนะครับ ก็สามารถมาดูตรงที่อาวุธตรงนี้ได้นะครับอ่าเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อใส่ครบอีก สาม ส่วนเนี่ยจะทำให้ damage ของวุ้นของเราเนี่ยแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งอีก สอง ส่วนนะจะเป็นในส่วนของเสื้อ Genetic ครับ ซึ่งหน้าตาของเสื้อ Genetic เนี่ยจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ อ่าจะเป็นเสื้อตัวนี้ครับ นี่ครับ status ก็ตามนี้เลยนะครับ เมื่อเรียกวุ้นออกมาเนี่ย M Attack เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อัพขั้นหนึ่งเนี่ยจะบวกเพิ่มอีก สอง ก็กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมมองว่าในช่วง ต้นเกมเนี่ยเสื้อตัวนี้มันก็ status พอๆกับเสื้อดันเลยครับอ่าส่วนผ้าคลุมอีกอันนึงก็คืออันนี้นะครับ อืมก็คือผ้าคลุม Genetic นะครับ ซึ่งเลเวลสี่เนี่ยถ้าเราอัพไปเนี่ยมันจะทำให้ skill ของ วุ้นของเราเนี่ยแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเลือกใส่ได้นะครับ สำหรับผล test สามส่วนนะครับ ที่เป็นคู่ combo เนี่ยที่เพิ่ม damage skill วุ้นของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยนะครับสำหรับตอนที่ผมเป็น creator เนี่ยผมได้ทำการ test แล้วครับว่า damage เนี่ยจะต่างกันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าผมลองใส่เซตสามส่วนเนี่ยไปตีออกฮีโร่นะครับ ซึ่ง damage เนี่ยจะเข้าอยู่ที่ประมาณ หกแสน นิดๆครับ ส่วนสำหรับเซตที่เป็นสำหรับดันนะครับ ก็คือเซตนี้เลยครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยจะตีเข้าอยู่ที่ ห้าแสน ครับอ่าซึ่ง damage เนี่ยมันจะต่างกันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองชั่งใจเอาเองนะครับว่าจะใส่เซตนั้นดีไหมครับ เพราะว่าพอเราเป็น class Genetic เนี่ยเราจะไม่ได้ใส่เซตสามส่วนนี้แล้วนะครับอ่ามันจะทำให้ เซตสามส่วนเนี่ยจะขายไม่ออกนะครับอ่าช่วงที่เราทำมาเนี่ยอาจจะแพงนะครับ เราสามารถไป เปิดกล่องเพื่อขายมัฟอันอื่น หรือว่าเปลี่ยนกล่องเพื่อไปขายเสื้อตัวอื่นก็ทำให้เราได้เซนีเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนประดับนะครับอ่าก็เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย พี่ผมเห็นหลายคนแล้วเนี่ยเขาแนะนำมาว่าให้ใส่แหวนไฟนะครับมันแรงสุดนะพี่ทำไมพี่ถึงเลือกใส่เป็นแหวนดันนะครับที่มันได้ค่าเจาะเกราะ อ่าผมต้องบอกว่าคือณตอนเนี้ย แหวนไฟมันแรงสุดจริงครับ คือด้วยความที่บอสต้นๆเนี่ย มันมีค่าเจาะเกราะที่เราไม่ต้องทำสูงครับซึ่งค่าเจาะเกราะของเราเนี่ยจะทำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ครับในสำหรับบอสกระดานต้นๆนะครับ อาจจะพอในท้ายกระดานเนี่ยเราจะต้องจำเป็นจะต้องดันค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทำการ test damage ให้ดูนะครับว่าประดับไฟเนี่ยไม่ได้เป็นประดับที่แรงที่สุดในทุก dungeon นะครับบาง dungeon เนี่ยถ้าเราดันเจาะเกราะไม่ถึงแล้วเนี่ยแล้วเราไปฝืนใส่ประดับไฟเนี่ยจะทำให้ damage ของเราเนี่ยลดลงไปขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการแนะนำการ์ดนะครับซึ่งการ์ดเนี่ยการ์ดที่ทางเกมแจกมาเนี่ยที่เป็นการโจมตี เอ็ม วี พี และมินิเนี่ยที่แรงขึ้นเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะครับทั้งสี่ส่วนนะครับในส่วนอาวุธเนี่ย เอ่อก็สามารถใส่ที่ทางเกมแจกมาได้ครับที่จะให้ตีมินิและ เอ็ม วี พี เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ย เลือกการ์ดมาเป็น Peony นะครับที่เป็น Peony ดาวเนี่ยผมลอง test และ Peony ดาวเนี่ยแรงกว่า การ์ดมินิตัวที่ทางเกมแจกมาครับอืม ต่อมาก็จะเป็นการแนะนำการ์ดนะครับสำหรับคนที่มีงบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อ่าสำหรับเสื้อเกราะนี้นะครับก็เป็นใส่การ์ดเป็นมูนักดาวนะครับซึ่งจะให้เราเนี่ยได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนผ้าคลุมเนี่ยจะเป็นฮาร์ปี้ดาวนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของแหวนครับซึ่งแหวนเนี่ยจะเป็นไฟวิทนะครับซึ่งไฟวิทเนี่ยจะให้ค่าเจาะเกราะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ใบสุดท้ายครับที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือใบนี้ครับ นี่ครับในส่วนของ Headwear นะครับซึ่งจะได้ค่าเจาะเกราะเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งมูลค่าของมันเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะครับสามารถคราฟมาใส่ได้เลยนะครับ สำหรับการแนะนำการ์ดก็เท่านี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคลาส Genetic นะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่อธิบายการอัพ skill ให้หมดไปเลยทีเดียว ก็เพราะว่าจุดเปลี่ยนของคลาสเนี่ยอยู่ที่คลาส Genetic นะครับพอเราเปลี่ยนคลาสมาเนี่ยทำให้หลายๆอย่างจากที่เราเล่นคลาส Creator มาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรีทั้งหมดเกือบทุกอย่างเลยนะครับผมก็เลย ทำเป็นการแยกออกเป็นช่วงๆแต่ละคลาสนะครับเพื่อที่หลายๆคนเนี่ยจะได้ทำตามได้ไม่งงนะครับ สำหรับ skill แรกนะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆอัพก็คือ skill นี้ครับอ่าให้อัพเต็มสิบเลยนะครับ ซึ่งสกิลเนี้ยจะทำให้ Genetic ของเราเนี่ย เลือดลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอยู่ สาม นาทีนะครับ แต่จะทำให้ เอ ที เค และ เอ็ม เอ ที เค ของโฮมุนคุสเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วก็ damage Hell Patch เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้อัพเป็นสกิลแรกเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Demonic Fire นะครับ อ่าให้เพื่อนๆลงไปที่ สาม นะครับ เพื่อที่เราจะเอา Passive ของสกิลนี้นะครับ ซึ่งสกิลเนี้ยเมื่อเลเวลห้าเนี่ยจะทำให้ ศัตรูที่อยู่ใน Demonic Fire หรือว่าสกิลนี้นะครับ อ่า จะทำการเพิ่ม damage ความเสี่ยงธาตุไฟเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับ job ที่เหลือเนี่ยสำหรับคลาส Genetic ก็ให้เพื่อนๆสามารถอัพได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ผมก็จะไม่ fix สกิลแล้วนะครับ เพราะว่าสกิลที่เหลือเนี่ยเป็นทางเลือกแล้วกันครับ ว่าเพื่อนๆจะไปในทางสายไหนนะครับ อาจจะอัพเป็น Demonic Fire เนี่ยที่เลเวลหกก็ได้นะครับ เพราะว่าเลเวลหกเนี่ยจะสามารถวางพื้นไฟได้ทั้งหมดสอง สองชิ้นนะครับ หรือว่า สอง จุดนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับในการอัพสกิลนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสเป็น Genetic นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำการเรียงสกิลของวุ้นใหม่นะครับ ซึ่งสกิลของวุ้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับในคลาสที่สามนะครับ ซึ่ง damage หลักของเราเนี่ยจะเป็นสกิลนี้ครับ Lava Torrent ครับ ซึ่งจะทำ damage ธาตุไฟอยู่ที่ สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ M Attack นะครับ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะ burn ได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะอัพเป็นสกิลนี้ครับ แล้วก็สกิลตามนี้เลยครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเราจะรีสกิลของโฮมุนยังไงนะครับ ให้เรามาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ ที่อยู่ที่เมืองพอนนะครับ อ่าสันสินค้าอีเวนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่สินค้าอีเวนต์ครับ ซึ่งหน้าตาของน้ำยารีสกิลจะเป็นหน้าตานี้นะครับอ่าเพื่อนๆซื้อแล้วกดใช้ได้เลยครับ สกิลของโฮมุนของเราเนี่ยก็จะรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยหลังจากที่เรารีสกิลของโฮมุนคุดไปแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เราต้องรีก็คือรีของ rune นะครับ เพราะว่า rune ของอาเชมิสเนี่ยที่เราอัพไปก่อนหน้านี้เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ สำหรับของ Genetic นะครับ เราจะใช้ rune เป็น rune ใหม่นะครับอ่าให้เพื่อนๆมาทางขวาสุดนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาไม่เจอครับ อาจจะเป็นสกิลนี้นะครับ อ่ะ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ฟืดฟืด จะเป็น rune นี้ครับ อ่าแล้วก็จะมีทั้งหมด ห้า จุดนะครับ ซึ่ง สี่ จุดเนี่ยจะอยู่ทางขวานะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายครับ ซึ่งจุดเนี้ยผมยังอัพไม่ได้นะครับ ซึ่ง rune เนี่ยจะทำให้โฮมุนคุดของเราเนี่ย Attack เพิ่มขึ้นนะครับ อีกจุดละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า จุดเนี่ยทำให้ Attack ของโฮมูลของเราเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือสกิลนี้ครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่าสกิลนี้ครับ อ่าของเก่าเนี่ยเพิ่มอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอฟเฟกต์จาก rune เนี่ยอีก สี่ จุดนะครับ ก็เพิ่มเป็นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พอ buff เนี่ย M Attack ของโฮมูลเนี่ยจะแตะหลักหมื่นเลยนะครับ อ่า ต่อมาก็จะอยู่ในช่วงของการ test damage ของวุ้นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตอนที่ผมเป็น Genetic เนี่ยผมใช้เป็นขวานไฟนะครับ ซึ่งขวานไฟเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage โดยตรงของวุ้นนะครับ เพราะว่าทุกบวกหนึ่งเนี่ยจะได้ค่าไฟ Attack เนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งยิ่งเราบวกเยอะเนี่ยก็จะยิ่งช่วยให้วุ้นเนี่ย ปาไฟแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมจะมา test damage เอ่อประดับไฟด้วยนะครับ ว่าที่หลายๆคนบอกเนี่ยเฮ้ยพี่มันแรงที่สุดนะ อ่ามาไขข้อสงสัยนะว่ามันแรงที่สุดจริงไหมครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ซึ่งการ test เนี่ยผมก็จะ test เป็นประดับไฟสองข้างกับ ประดับจอเกาะที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำด้วยเนี่ยอีกสองข้างเหมือนกันนะครับ สำหรับค่าเจาะเกราะของแหวนไฟสองข้างนะครับ ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าซึ่งบอสตัวแรกเนี่ยที่ผมจะ test ก็คือเป็นบอสธนาทอสก็ได้ครับอ่าดันธนาทอสระดับโนวิดนะครับ แล้วก็เป็นบอสวาคิลี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะทำการปาพื้นไฟลงใส่บอสเลยนะครับ โอ้มาดู damage กันครับ วุ้นจะทำอยู่ที่ แปดแสนห้า นะครับ แปดแสนห้า นะ อันนี้เลขทับ อ่า แปดแสนห้า นะครับ ซึ่ง damage คงที่นะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น ประดับที่เจาะเกาะนะครับ ปึ๊บปึ๊บใส่เจาะเกาะสองข้างเนี่ยเจาะเกาะผมจะอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับณตอนนี้ อ่าซึ่ง damage ครับ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับอ่าซึ่งจะเห็นได้ว่าประดับไฟเนี่ยแรงกว่าประดับเจาะเกาะนะครับณ ดันธนาทอสที่ระดับโนวิดนะครับ ซึ่งสรุปได้ว่า ดันธนาทอสระดับโนวิดเนี่ยถ้าเราทำเจาะเกาะเพียง สี่สิบแปดจุดห้า เนี่ยหรือว่าปัดเป็น ห้าสิบ ก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเราใส่ประดับไฟเนี่ยจะแรงกว่าประดับเจาะเกาะนะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็จะลอง test damage สำหรับดันที่ยากขึ้นมากกว่านี้นะครับ อ่าก็จะเป็นดันที่เป็นมังกรนี้นะครับ อ่าระดับโดมิดเวลแปดสิบนี้นะครับ อ่าผมก็จะลองดูว่าเซตที่เราไปปาดันธนาทอสเนี่ยที่แรงที่สุดเนี่ยแล้วลองมาปาดันเนี่ยมันจะแรงที่สุดไหม ปึ๊บ อ่าผมขอ rebuff สักครู่นะครับ ปึ๊บ อ่าจะอยู่ที่สองล้านสี่นะครับ สองล้านสี่นะครับ สองล้านสี่นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นประดับจอเกาะครับ ปึ๊บซึ่งประดับจอเกาะเนี่ยอยู่ที่สองล้านห้าครับอ่าซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าพอจอเกาะ เราดันมากขึ้นเนี่ยในดันหลังๆเนี่ย จะมีผลมากกว่าประดับไฟนะครับ อ่า ซึ่งจอเกาะผมตอนนี้จะอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองดันจอเกาะให้เพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมจะใส่เป็นสมุดนี้นะครับ ซึ่งได้จอเกาะเพิ่มอีกนิดนึงครับก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าจะอยู่ที่ ตูม damage สองล้านเจ็ดนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย damage เจาะเกราะของเราเนี่ย เยอะขึ้นปุ๊บ damage ของเราจะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ซึ่งแสดงว่าบอสของ dungeon เนี่ย เริ่มมีค่าเกราะที่สูงขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องดันเจาะเกราะให้มากขึ้นนะครับ อ่ะสมมุติเราฝืนไปใส่ประดับไฟเงี้ย จากสองล้านเจ็ดที่เราทำได้อะจะอยู่ที่ ปึ๊บ สองล้านห้านะครับ ซึ่ง damage มันลดลงนะครับ ก็สรุปเลยนะครับ ค่าที่สำคัญที่สุดก็คือค่าเจาะเกราะครับ หากเราสามารถรู้ได้ว่าแต่ละ dungeon เนี่ยมี limit ที่ค่าเจาะเกราะที่เท่าไหร่ เราก็สามารถเปลี่ยน ค่าเจาะเกราะที่เกินนะเป็นของอย่างอื่นได้นะครับ ก็จะทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม อันเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่ผมจะแถมให้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ผมที่ลอง test มาแล้วว่าดันไหนเนี่ยควรทำเจาะเกราะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับดันแรกนะครับก็คือดันธนาทรระดับโนวิดนะครับ ซึ่งค่าเจาะเกราะที่ผมแนะนำก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะใส่ประดับไฟและแรงกว่านะครับ ส่วนในระดับ Warrior เนี่ยผมแนะนำให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในค่าเจาะเกราะ ถึงประดับไฟเนี่ยจะแรงกว่านะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นดันมังกรนะครับระดับโนวิดแนะนำให้ถึง ดันค่าเจาะเกราะเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงประดับไฟเนี่ยจะแรงกว่า ส่วนระดับ Warrior เนี่ยดันค่าเจาะเกราะถึงหนึ่งร้อยครับส่วนดันร้อนเนี่ยแนะนำเหมือนดันมังกรเลยครับระดับโดวินเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนระดับ Warrior เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าเจาะเกราะตรงนี้จะเป็นค่าอ้างอิงของ Genetic สายวุ้นเวทเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆเนี่ยเล่นอาชีพที่เป็นสายกายภาพ หรือว่าเป็นแมวกายภาพเนี่ยก็ต้องไป test อีกรอบหนึ่งครับ ว่าค่าเจาะเกราะแต่ละดันเนี่ยต้องดันเท่าไหร่ถึงจะ damage ได้แรงที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการ test damage ในแต่ละดันให้ดูนะครับว่า Genetic สายวุ้นเนี่ย จะทำ damage ในแต่ละดันเนี่ยได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด full buff เลยนะครับ อ่า สำหรับดันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test เป็น เอ่อวานะครับของธนาทอสนะ ปึ๊บลองดูกันว่าชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ rebuff ตูมจะอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับสำหรับบอสวาคิลี่ชั้นหนึ่ง ต่อมาจะเป็นชั้นสองนะครับ จะเป็นตัวกล่องนี้นะครับ ปึ๊บ damage จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองนะครับ ก็เป็น damage ที่ ไม่แย่นะครับ ชั้นสามนะครับ จะอยู่ที่ หกแสนนะครับ ส่วนชั้นสี่เนี่ย damage จะอยู่ที่ สามแสนนะครับ อ่าสำหรับดันธนาทอสระดับโนวิดก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวุ้นสายเวทฮะ ต่อมาก็จะเป็นดันมังกรนะครับ เดี๋ยวผมจะ test damage ระดับโนวิดให้ดูนะครับ ปึ๊บชั้นมังกร ตู้มจะอยู่ที่สามล้านสามนะครับ สามล้านสามนะครับ อ่าจะเป็นชั้นสองฮะ ปึ๊บอยู่ที่หนึ่งล้านเก้านะครับ อ่าอยู่ที่หนึ่งล้านเก้านะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกตัว human ทั้งหลายนะครับในชั้นสามซึ่ง damage อยู่ที่ประมาณ สามแสนนะครับสามแสนแปดก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปครับ damage ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับดันมังกรนะครับ ไปก็จะเป็นดันเรือนะครับ สำหรับตัวแรกเนี่ยจะเป็นโนวิดธาตุไฟนะครับ ซึ่งธาตุไฟเนี่ยวุ้นก็จะตีเบาลงมากๆนะครับ เพราะว่า มันเป็นแบบแพ้ธาตุกันนะครับ อาจจะอยู่ที่แสนแปดนะครับ ซึ่งชั้นนี้อาจจะต้องให้อาชีพอื่นในทำในการแบก damage นะครับ มาชั้นที่สอง จะอยู่ที่เจ็ดแสนนะครับ เจ็ดแสนนะ ชั้นที่สามครับ อ่าจะอยู่ที่หกแสนเก้านะ แสนเก้านะครับ ก็สำหรับวันนี้การรีวิวตั้งแต่คลาส Merchant ไปถึงคลาส Genetic ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากเห็นการรีวิว Genetic ตอนลง พี วี พี หรือว่า จี วี จี เนี่ยว่ามีหน้าที่หลักในการเล่นยังไงให้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ หากมีคนอยากดูเยอะเนี่ยผมก็อาจจะมาทำคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ